สำหรับใครที่อยากเติม Robux ราคาถูกอยากได้ไอดีไก่ตันมาที่ร้านนี้สิครับ SmokeBux รับบริการเติม Robux รับกด game pass และผลถาวร และขายไก่ตัน อย่าลืมไปใช้บริการที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ SmokeBux เท่านั้นนะครับ ก็ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง EDL Gamer ด้วยนะครับ วันนี้พี่ก็มี ID มาแจกฟรีนะครับ เป็น ID ฝากแจกนะครับ โอเคครับ แต่ก่อนอื่นเลยที่พี่จะแจกก็ฝากเพื่อนเข้าไปกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งช่องนี้ด้วยนะครับ อันนี้จะเป็น ID โคตรตึงเลยนะครับ ใครได้ไปก็รายงานตัวด้วยนะครับ โอเคครับ อันนี้จะเป็น ID ฝากแจกนะครับ เป็น ID ฝากแจกของพี่คนนี้ครับเนี่ยครับ ก็ขอบคุณที่นำ ID มาแบ่งปันกันเลยนะครับ ใครที่ได้ไปก็ขอบคุณพี่เขาด้วยนะครับ สำหรับการแจก ID พี่จะมีทั้ง ID ฝากแจกและ ID พี่เองนะครับ ตอนนี้คนมาฝากแจกเยอะมากเลยนะครับสำหรับการแจกนะครับ ก็พยายามดูคลิปพี่ให้จบนะครับ พี่จะทิ้งรหัสไว้ให้ในคลิปนี้นะครับ มุมใดมุมหนึ่งของคลิปนี้นะครับ พี่จะทิ้งให้ทีละตัวครับสำหรับคนที่เคยดูช่องพี่ก็รู้ๆกันอยู่นะครับ ว่าพี่ทิ้งรหัสไว้ให้ยังไงนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่คอยกดติดตามพี่ให้นะครับ ใครที่ไม่ได้ ID นี้ไปก็ไม่ต้องเสียใจไปนะครับ พอดีพี่มีรหัสอีกเยอะเลยครับที่เป็น ID ฝากแจกนะครับ ประมาณเกือบ10ล้านนะครับ ตอนนี้ครับ พี่จะพยายามลงคลิปให้วันละคลิปหรือ 2 คลิปนะครับ ก็ติดตามดูกันเอานะครับ ใครที่ติดกระดิ่งไว้ก็ไม่พลาดแน่นอนครับ เวลาพี่ลงคลิปมันเด้งไปหาน้องๆเลยนะครับ แจ้งเตือน YouTube ไปเลยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้พี่ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการแจกรหัสนะครับ พี่จะได้รู้ว่าคนดูพี่เยอะแค่ไหนนะครับ ตอนนี้ผู้ติดตามพี่จะ 7,000 แล้วนะครับ แต่คลิปคนดูพี่ประมาณ 2,000 คนเองครับ ได้ไม่ถึงผู้ติดตามนะครับสำหรับวิวยอดวิวของคลิปนะครับ ก็ฝากทุกคนช่วยกันดูช่วยกันกดไลค์ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ